One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขู่สุขคนด้วยจ้า เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มามา มากำลังจะลงบ้านค่ะ กำลังจะไปไหนรู้ไหมคะกำลังจะไปเก็บเกาลัดนะจ้า ไปดูต้นเกาลัดด้วยกันนะจ๊ะ มามาไปเก็บกับโตโต้ด้วยจ้าค่ะ ลงจากบ้านมาแล้วค่ะ อากาศตอนนี้ก็ สิบเจ็ด องศานะคะทุกคนค่ะ ต้นเกาลัดป่าเกาลัดก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านโตโต้มากนะคะ เดินออกมาหลังบ้านเราๆไม่ถึงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยนะจ้าว่าเป็นแบบไหนกันนะคะ ไปตามทางนะคะ หนทางทอดยาวเชียวค่ะ ต้นไม้ทางบ้านโตโต้ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ยังไม่เปลี่ยนสีเท่าไหร่นะคะ ทางนอร์เวย์สวีเดนทางนู้นเปลี่ยนแล้วค่ะ ของโตโต้ก็คงเลยกลางเดือนนี้ไปนู้นละค่ะ จะเริ่มเปลี่ยนสีโทนทางนี้นะคะ นู่นล่ะค่ะที่มองเห็นเป็นต้นเป็นแถบเป็นแถวอยู่นู่นล่ะค่ะ ต้นเกาลัดนะคะนั่น ปกติทุกปีโตโต้ก็จะมาเก็บก็จะมีพวกคนจีน พวกแขกพวกอาหรับนะคะ ที่จะมาหาเก็บกันส่วนมากนะคะ นู่นนู่นนู่นเขาเก็บกันอยู่นู่นแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกับเขานิดนึงนะคะ เรามาเพื่อความสนุกค่ะ ได้กี่ลูกก็ช่างหัวมันหรือไม่ได้ก็ช่างมันนะคะ นู่นนู่นนู่น มีคนเก็บแล้วค่ะอยู่นู่นหนึ่งคน นะคะ อยู่ทางนั้นด้วยหนึ่งคนนะคะ ดูสิคะลูกมันหล่นตามพื้นนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ โอ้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 หัวหัวหัว ดูนะคะ ดูลูกมันนะคะ ทุกคนค่ะ โตโต้ก็ใส่รองเท้าหนังมานะคะมันจะได้เหยียบมันนะคะ ถ้ามันหล่นเราก็เหยียบค่ะ พอเหยียบลงไปเราก็ พอเหยียบลงไปปุ๊บก็จะเห็นเมล็ดมันนะคะ นี่นะคะ ดูสิ ร่วงเต็มแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่นะคะลูกมันนะทุกคนจะมีหนามแบบนี้นะคะ โตโต้ก็จะใช้ทรีนนี่แหละค่ะ ใช้เท้าเหยียบไปเลยค่ะ เม็ดมันก็จะออกมานะคะ ดูสิคะ นี่แหละค่ะเกาลัดนะคะ ทุกคนค่ะ โอ้คนก็มาเก็บกันเหมือนกันนู่นนะคะ มีเป็นไอ้สิบสิบต้นเลยนะฮะเดี๋ยวให้ชมกันด้านบนนู้นค่ะ ดกมากนะคะ นู่นค่ะ ต้องได้เก็บกันอีกเป็นเดือนเลยล่ะค่ะเพราะว่าดกเหมือนกัน ยังอยู่เยอะทั้งมันยังไม่แห้งมันก็ไม่ร่วงนะคะทุกคนค่ะ ต้องใส่หมวกกันมานะคะเพราะตกลงมาโดนหัวนี่หัวเป็นแผลได้เลยนะคะมีหนามนะคะทุกคน นี่แหละค่ะเขาเก็บกันนะคะ ฮัลโหล <laughs> ฮอย ไม่ได้ใส่ถุงมือมาหรอกนะจ๊ะเราก็เห็นลูกไหนเราก็ใช้เท้านี่แหละค่ะเหยียบกัน ใช้ทรีนนี่แหละค่ะ ตีนตำเข้าไปเลยนะฮะ ตำเข้าไปปุ๊บลูกมันก็จะออกมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ เกาลัดของเรานะคะ ว่าจะรอสามีเป็นคนมาถ่ายคลิปให้ เราเป็นคนเก็บเราก็ไม่รอล่ะค่ะวันนี้เราว่างเราก็มาเลยค่ะ ไม่ต้องรอเขา นี่แหละค่ะทุกคนค่ะมันก็จะอ้าปากสวาอยู่นี่ค่ะ เม็ดใหญ่เราก็เอาเม็ดเล็กเราก็ไม่เอานะคะ เห็นมีน้ำก็คือเห็นบักแต้นะคะบักแต้บ้านเฮ้านะคะ ดูสิคะ จริงๆแล้วโตโต้กับแฟนก็มาเดินหลายวันแล้วนะคะเห็นมันร่วงหลายวันแล้วแหละโตโต้ก็ว่าจะมาเก็บ ก็ไม่ได้มาสักทีค่ะ ดูสิคะโอ้ไม่ได้ใส่ถุงมือมาค่ะ น้ำปักแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ เตะมันออกมาตรงถนนมันถึงจะเหยียบได้นะคะ นี่แหละค่ะ พอเหยียบปุ๊บใช้ทรีนเหยียบปั๊บ มันก็เด้งออกมาเลยค่ะ เอาเก็บแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ วันที่มาหาเดินดูกับพ่อใหญ่ก็บอกแกอยู่ค่ะว่าต้องใส่หมวกมานะคะหัวละล้านซะลองมันตกลงมาใส่หัวกับหัวบาดหัวแตกนะคะ นู่นนะคะคนเขาก็มาเก็บกันเอา หลายต้นเหมือนกันสิบกว่าต้นนู้นเลยค่ะทุกคนค่ะดูสิคะ หมุนรอบอยู่นี่เลยค่ะ พวกที่เขาเก็บแล้วล่ะส่วนมากใกล้ถนนหนทางนะคะ โตโต้หาถ่ายนิดนึงก่อนนะคะยังไม่ได้ตั้งใจหาเก็บหรอกค่ะ มันก็หล่นทั้งวี่ทั้งวันเลยค่ะทุกคนค่ะเนี่ยพอหล่นออกมามันก็จะอ้าอย่างนี้เลยค่ะ ดูสิ โอ้ย have heel fail เนอะ การ open สิอีกสิโอ้ heel fail โอ้เขาได้เยอะมากค่ะทุกคนค่ะ ใกล้จะเต็มถุงแล้วค่ะสิ พูดถึงมันก็หล่นทั้งวี่ทั้งวันนะคะทุกคนค่ะลูกเก่าลูกใหม่มันก็หล่นกันไปหล่นกันมา เก็บแล้วก็มาเก็บกันอีกสามรอบสี่รอบห้ารอบก็ได้เหมือนเดิมมันเลยค่ะ มันเต็มพื้นไปหมดเลย ดูสิคะ เยอะมากแต่เราก็ต้องเช็คเอาทุกลูกค่ะตาดีก็ เห็นลูกใหม่ร่วงแล้วก็ วิ่งชนไปเลยนะฮะ ดกจริงๆค่ะ นะคะ นะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยกองโจโก้เลยค่ะ เยอะมากค่ะ นี่แหละค่ะดูสิยังดกอยู่เลยค่ะ ยังดกอากลากอยู่เลยนะคะทุกคนค่ะ สิ คนที่เขาเก็บพอแล้วเขาก็กลับกันแล้วจ้า ไปไปมาเหลือแต่โตโต้แล้วนะคะ นู่นพ่อใหญ่หนึ่งอยู่นู่นค่ะ เหลือแค่นี้เองค่ะคนเขาเก็บพอเขาก็กลับกันไปแล้วค่ะ พวกคนจีนคนแขกคนอะไรบางคนเขาก็เก็บไปขายนะคะทุกคนค่ะ แต่เราพอได้ สนุกสนาน พอได้หัวพอได้มวนซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะพอได้หวังว่าสิเก็บไป ขายคือเพิ่นดอกค่ะ เก็บเล่นเก็บหัวไปนำเพิ่นนี่แหละค่ะ นะคะ หล่นเต็มอยู่มันหล่นทั้งวี่ทั้งวันนะคะ ใครมาก่อนมาหลังไม่เกี่ยวกันนะคะ พวกหล่นใหม่ก็เยอะแยะค่ะ นี่แหละค่ะ ดูสิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบประมาณสิบห้าสิบหกต้นนะคะทุกคนค่ะ คงได้เก็บกันอีกเป็นอาทิตย์อยู่นะคะ ถ้าพวกหล่นตามถนนหนทางมันก็เก็บง่ายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เหยียบใส่พื้นไปเลยค่ะใช้ทรีนทำ ไปเลยนะคะ โอ้ตายตายตาย นี่แหละค่ะ เด้งดึงออกมานะคะได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะการเก็บเกาลัดของโตโต้นะคะใช้ทรีนทำเท่านั้นค่ะ เฮ้ย หลายจนเวียนหัวค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ ดูสิคะตรงนี้ลูกยังเขียวๆอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะ นู้นดกมากๆเลยนะคะ ยังเยอะอยู่เลยค่ะเก็บได้ทั้งอาทิตย์สองอาทิตย์เลยล่ะค่ะ เอาหล่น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 ค่ะเอาหล่นลงไปค่ะ เยอะมากค่ะเอา แต่เราต้องเอาเท้าเหยียบไปเรื่อยๆนะคะอันมีอันไม่มีคนเก็บแล้วก็มีนะคะหลากหลายนะคะทุกคนค่ะ สรุปแล้วดูผลงานของเรากับพี่น้องค่ะเก็บไปเก็บมากก็ได้หลายอยู่เด้อค่ะว่ามันสองโลอยู่บอกครับพี่น้องค่ะ มาแสบน้ำกันเด้อค่ะ จ้าสำหรับคลิปเก็บเกาลัดก็เจอกันเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆค่ะสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ